ช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬากับคุณพงษ์พิสิทธิ์นะคะ ไปดูความพร้อมของ King Cup กันหน่อย เพราะว่านัดเนี่ยนัดแรกเนี่ยหลายๆคนก็รอเชียร์นะคะแล้วก็เป็นนัดแรกของนักเตะบางคนด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับหลายๆคนเนี่ยถูกติดทีมเรียกติดทีมชาติไทยมาในคิงคัพครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับแต่ที่ทุกคนเนี่ยเชียร์เหลือเกินนะครับคือโจนาธารเข็มดีก็ได้อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ไปแล้วที่เวียดนามนะครับก็ทำผลงานได้ดีและครั้งนี้กับ Kings Cup เนี่ยหลายคนก็อยากจะเห็นและแน่นอนว่าตัวเองก็อยากจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองว่ามีดีพอสำหรับทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะครับผู้ชมครับการลงเล่น Kings Cup ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของโจนาธารเข็มดีกองหลังทีมชาติไทยครับซึ่งถือเป็นความท้าทายที่ต้องพยายามทวงแชมป์กลับสู่ประเทศไทยให้ได้ครับ โค้ชมาซาดะอิชิครับก็นำลูกทีมชุดสู้ศึก Kings Cup ที่สงขลานะครับลงฝึกซ้อมเข้มข้นต่อเนื่องเป็นวันที่สามโดยเน้นไปที่การใส่รายละเอียดแท็กติกที่จะพบกับฟิลิปปินส์นะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จสิ้นนะครับโดยโจนาธารเข็มดีครับกองหลังที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังของทีมนะครับในระยะยาวแน่นอนนะครับยอมรับว่าการเล่นทีมชาติชุดใหญ่มีความกดดันสูงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่ส่วนตัวก็มีความมั่นใจเต็มร้อยเช่นกันเพราะเชื่อในศักยภาพของนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับเป้าหมายส่วนตัวก็อยากจะคว้าแชมป์ Kings Cup ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงเล่นเลยครับ
ก็ก็ดีครับ ผมคิดว่าแบบเอ่อเรามีทีมดีมาก ก็ คิดว่าแบบเอิ่มเราจะทำดีมากครับ อันนี้ครั้งแรกก็ ผมก็ดีใจมากที่ที่แบบมีโอกาสที่มามาคิงส์คัพครั้งนี้ ก็ ผมอยากเป็นแชมเปี้ยนก็แบบนี้ครับ
เอ่อความรู้สึกก่อนติดก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีดีใจครับอ่าบรรยากาศตอนนี้ในแคมป์ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับแล้วก็ มีความคุ้นชินกับเพื่อนๆในทีมมากขึ้นแล้วครับมีความมั่นใจมากครับว่าทีมจะได้แชมป์ครับเพราะว่าเอ่อตัวผู้เล่นก็ มีความคุ้นเคยกับโค้ชครับผม
นับตั้งแต่โค้ชอิชิเข้ามารับหน้าที่คุมทีมชาติไทยนะครับพร้อมกับเข้ามาปรับทัศนคติเชิงบวกให้กับนักฟุตบอลรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับเพื่อไต่ระดับไปสู่ความสำเร็จในอนาคตความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับเกิดขึ้นในสนามซ้อมเลยครับตั้งแต่นักเตะทุกคนก็จะพร้อมเพรียงตั้งแต่เดินทางมาสนามฝึกซ้อมทุกคนก็เร่งรีบจัดการตัวเองให้มีความพร้อมมากที่สุดนะครับเพื่อรับโปรแกรมที่จะฝึกซ้อมในแต่ละวันเช่นเดียวกับความพร้อมของทีมงานสตาฟโค้ชชาวไทยและก็ญี่ปุ่นครับที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากโค้ชอิชิเพราะทุกคนก็จะรู้โปรแกรมฝึกซ้อมในแต่ละวันตั้งแต่การประชุมทีมทำให้การฝึกซ้อมมีความรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนนะครับ
มา
โดยโค้ชอิชิครับให้ความสำคัญกับทุก section ในการฝึกซ้อมด้วยนะครับโดยเฉพาะกับคุณจ๋ายเฉลิมชัยชินเชิดพงศ์ล่ามแปลภาษา
มาเชเนลลี่ ทุ่มเข้ามาผมออกสกัดไม่พ้นอันตราย เอาแล้วลูกนี้ปล่อยหลุดโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหจังหวะยิงลูกนี้แหม
ที่ต้องมีความฟิตและก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับเพราะต้องลงฝึกซ้อมไม่ต่างจากนักเตะเนื่องจากจะต้องแปลอธิบายทันทีที่โค้ชอิชิต้องการสื่อสารกับลูกทีม
อา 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 บอลเนี่ยไม่ได้เลย วีรทรโค้งโค้งมาแล้วก็ได้มงโอ้โห นิโคลั
ยิ่งโค้ชอิชิใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างครับยิ่งทำให้ความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะนักเตะทุกคนต้องการพิสูจน์ตัวเองทุกคนเพื่อโอกาสที่จะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับใครทำงานในสนามซ้อมได้ดีก็มีโอกาสมากขึ้นนะครับจะเห็นได้จากเอเชียนคัพนะครับครั้งที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในนัดเจอซาอุถึง สิบเอ็ด ตำแหน่งเลยนะครับแล้วในคิงคัพครั้งนี้ครับที่จังหวัดสงขลาก็เป็นบททดสอบที่สำคัญของนักเตะหลายๆคนครับที่ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยก็จะลงประเดิมสนามพบกับฟิลิปปินส์อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของโลกวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับที่สนามกีฬาติรสุรานนท์เวลา สองทุ่มตรงนะครับอีกคู่ในวันเดียวกันซีเรียอันดับที่ เก้าสิบสอง ของโลกก็พบกับทาจิกิสถานนะครับ สี่โมงครึ่งทีมใดชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศวันที่ สิบสี่ ตุลาคมใครแพ้ก็ชิงที่สามครับ นะครับแน่นอนว่าการแข่งขัน Kings Cup ครั้งนี้นะครับนอกจากการคว้าแชมป์ที่เราจะต้องทำให้ได้แล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะเห็นก็คือกระแสของแฟนฟุตบอล
อืม
นะครับที่สงขลานะครับรวมถึงชายแดนใต้เนี่ยโอ้โหน่าจะมาดู Kings Cup ครั้งนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ
ครับเพราะว่าแค่การซ้อมนี่ก็มีคนมาดูเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะคึกคักแค่ไหนนะครับ
ใช่ครับ ครับ